สวัสดีครับ วันนี้มาดูสภาพแวดล้อม ภายใน พื้นที่ในการเลี้ยงสัตว์นะครับ พื้นที่ในการเลี้ยงสัตว์เลี้ยงปศุสัตว์สัตว์ปีกนะครับ ก็มีหญ้าโดยรอบนะครับภายในก็มี ไก่งวง ไก่งวงไก่งวงนะครับ พันธุ์สมอลไวท์ ลูกผสมไทยกับต่างประเทศหรือว่าไจแอ้นท์ ไก่งวงยักษ์นะครับ ตัวโตตัว ใหญ่ เร็วมากนะครับ ก็ ให้ เอฟ ซี ท่านผู้ชมได้ชม ไปเรื่อยนะครับ เท่าที่มีเวลา ในการลงคลิปนะครับเพื่อให้ท่านทั้งหลายได้ ศึกษาเป็นกรณีตัวอย่างไปด้วยกันนะครับไม่มีใครที่ จะสำเร็จได้ในวันเดียวนะครับค่อยๆศึกษาไปค่อยๆเรียนรู้ไป นะครับจากการปฏิบัติจริงนะครับเขากินอะไรเขาอยู่อย่างไร นะครับก็จับได้อยู่นะครับก็เชื่องอยู่ ก็กินหญ้าเป็นอาหารเสริมนะครับ กินทุกวันทุกวันเราก็มาดูแลนะครับ ไม่ให้อาหาร ในแต่ละวันแต่ละวัน นะครับ ก็ถือว่าเป็นการศึกษาไปในตัว ไม่มีสูตรตายตัวและสำเร็จ นะครับก็มีการปรับเปลี่ยนแผนอยู่ตลอดเวลานะครับ อ่าก็กำลังน่ารักน่าชัง นะครับกุ๊ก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 กำลังแตกหนุ่มสาวแล้วนะครับ กำลังเป็นหนุ่มเป็นสาว อ่ามีตัวผู้ตัวเมียผสมกันไป นะครับผสมกันไป อยู่ด้วยกัน ก็สิบกว่าตัวนะครับ สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดตัวประมาณนี้นะครับ ก็ ยังไม่ ขายยังไม่จำหน่ายนะครับ เป็นเพียงแค่ไว้ศึกษาก่อน นะครับ จะเป็นยังไงก็ช่างมัน นะครับศึกษาดูก่อนว่า จะโตไปกี่เดือน จะเป็นยังไงจะสิ้นเปลืองหรือประหยัด ก็ถือว่าเป็น เครื่องตัดหญ้าไปในตัวนะครับ ทำให้หญ้า มีคุณค่ามีประโยชน์ขึ้นมานะครับ หญ้าก็มีประโยชน์จากเดิมก็มีหญ้าอยู่มีหญ้าขึ้นรกไม่รู้จะทำยังไง นะจะเลี้ยง สัตว์อย่างอื่นก็ ไม่ได้เลี้ยงนะครับ บางที พวกวัวพวกควายอย่างอื่นเขาก็ไม่กินนะครับแต่ไก่งวงพวกไก่มันก็ชอบจิกชอบกินนะครับ ก็ถือว่าเป็นการกำจัดหญ้าไปในตัวครับ อ่าก็ใช้ วิธีการนี้นะครับข้างล่างก็เลี้ยงปลาไปด้วย อาหารหล่นลงไป ที่ไก่หล่นลงไปข้างล่างเป็น หนองปลานะครับอีกชั้นหนึ่งก็คงจะไม่ลึกมากประมาณสัก หนึ่งเม็ดประมาณนี้แหละครับ ประมาณหนึ่งเม็ด ก็เลี้ยงปลาเป็นการทดสอบอาชีพนะครับทดสอบอาชีพ ใครชอบกินปลา ก็กินปลาไปใครชอบกินสัตว์ปีกก็กินไป มันตายแล้วก็แล้วไปนะครับ ถือว่าเป็นบทเรียนนะครับ เป็นกรณีศึกษาเป็น อย่างๆไปนะครับเป็นการผสมผสาน ระหว่าง เกษตรพอเพียงด้านสัตว์ปีกแล้วก็ปศุสัตว์สัตว์ปีก แล้วก็ปลูกพืชพันธุ์ธัญญาหารปลูกต้นไม้ปลูกป่า ปลูกป่า ยืนต้นนะครับที่ต้นโต ครับ มาแล้วครับมาให้จับแล้ว ครับมาใกล้ๆคน เวลาจะจับก็ ถอยห่างไป นะครับแต่ชอบจิก ผ้าจิกเสื้อจิกผ้าคน นะครับก็ถ่ายไว้ให้ดูให้ชมนะครับ ความน่ารักน่าชังของ ไก่งวงไจแอ้นท์นะครับ ก็ฝากไว้กับท่านผู้ชม เอฟ ซี กดไลค์กดแชร์กดติดตาม กดคอมเมนต์นะครับ ก็คงจะขอบคุณทุกท่านไว้ที่นี้ครับขอบคุณครับ